สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ในเรื่องนี้ราชสำนักไม่ได้ตนีและระดมแร่ธาตุทั้ง5จำนวนมาก แม้แต่จักรพรรดิหลิวเร่ก็ยังคงทรงงานเป็นการส่วนตัว ในเรื่องการสร้างภูเขานั้น เขาได้อาศัยการควบคุมธาตุทั้ง5เพื่อปรับธาตุทั้ง5ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ให้สมดุลมากที่สุด การก่อสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไม่เพียงแต่ต้องใช้เงินจำนวนมากเท่านั้น แต่ยังต้องใช้พลังงานของจักรพรรดิหลิวเร่จำนวนมากอีกด้วย ในขณะนี้จักรพรรดิภูตวิญญาณกำลังร่วมเดินทางกับถังซานและเหมยกงเจอไปจ้องมองไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ตรงหน้าพวกเขา เมื่อมองดูผิวเผินภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีน้ำเงินสีทองจะดูเหมือนมีสีน้ำเงินเข้มมีประกายทองสิ่งนี้ได้รับการสร้างขึ้นเป็นพิเศษโดยจักรพรรดิหลิวรี่ในสมัยที่เขากำลังสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้และปรับพลังของธาตุทั้งห้านี่คือการทำให้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้สมชื่อและยังทำหน้าที่เป็นอย่างดีให้กับเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินสีทองอีกด้วย แร่ธาตุเป็นประเภทหนึ่งที่ต้องการพลังชีวิตมากที่สุดจักรพรรดิหลิวรี่ใช้ความพยายามอย่างมากในการสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนักดังนั้น เมื่อถังซานเห็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เขาก็อดที่จะประหลาดใจไม่ได้เดิมทีในความเห็นของเขาถือว่าค่อนข้างดีที่ราชสำนักสามารถจัดหาแร่ธาตุ5ธาตุระดับสูงได้อย่างเพียงพอแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์จะถูกสร้างขึ้นได้สมบูรณ์แบบกว่าที่เขาจินตนาการไว้ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีน้ำเงินสีทองสูง800 เมตรนั้นผสานเข้ากันได้อย่างลงตัว โดยมีรัศมีสีน้ำเงินและสีทองที่แวววาวอยู่ด้านนอกและธาตุทั้ง5แห่งพลังภายในก็ทำงานอย่างสมดุลและเสริมซึ่งกันและกันบนยอดเขามีรัศมีอันเลือนลางของธาตุทั้ง5เป็นพลังบริสุทธิ์ยิ่งของธาตุทั้ง5อย่างชัดเจน มันดูดซับธาตุอันอุดมสมบูรณ์ของราชสำนักโดยธรรมชาติ ประสานธาตุทั้งห้าเข้าด้วยกันและควบแน่นอยู่ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีน้ำเงินสีทอง ถังซานโค้งคำนับจักรพรรดิภูตวิญญาณหลิวเร่และเขากล่าวว่าฝ่าบาทมีความคิดรอบคอบจริงๆ จักรพรรดิหลิวเร่ยิ้มและกล่าวว่าเจ้าได้บอกกับราชสำนักว่าเจ้าหวังว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์จะสร้างขึ้นจากธาตุทั้งห้านี่คือสิ่งที่ข้าถนัดพอดี มันเป็นแค่เรื่องง่ายๆไม่มีอะไรเลย เมื่อข้าสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของข้า ข้าก็ทำแบบนี้ ด้วยประสบการณ์มากมายและความเข้าใจที่ข้ามีต่อธาตุทั้งห้าตลอดหลายปีที่ผ่านมา ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จึงถือเป็นผลงานชิ้นเอกของข้า ข้าพอใจมาก ธาตุทั้งห้าหมุนเวียนและพลังงานหยินและหยางก็ปรากฏขึ้นและหายไป ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของข้าเองไม่สามารถบรรลุผลเช่นนี้ได้ เมื่อสร้างขึ้นครั้งแรกภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเหมาะมากสำหรับการฝึกฝนพลังงานชีวิต ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่ามันสมบูรณ์แบบกว่าที่ข้าจินตนาการไว้มาก เมื่อพระราชวังของข้าทำการเสร็จแล้ว โปรดมาเยี่ยมข้าบ่อยๆอีกครั้งก็ได้ ดวงตาของจักรพรรดิหลิวเร่เป็นประกาย เมื่อรู้ว่าเขาบรรลุเป้าหมายแล้วด้วยระดับการฝึกฝนของเขา เขาจึงไม่พูดอะไรมาก เขาและเสมือนจักรพรรดิไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมาก่อน อีกฝ่ายเข้าใจสิ่งที่เขาได้ทำและนั่นก็เพียงพอแล้ว อย่างน้อยทั้งสองฝ่ายก็จะมีความสัมพันธ์ฉันมิตรกันในอนาคต ถ้าอย่างนั้นโปรดขึ้นไปดูบนภูเขาเถิด หากมีสิ่งใดไม่เหมาะสม ข้าจะทำการแก้ไขมันเอง จักรพรรดิหลิวเร่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ตกลง ขอบคุณมากฝ่าบาท ถังซานพูดอีกครั้ง จักรพรรดิหลิวเร่จึงหันหลังแล้วจากไป เมื่อจักรพรรดิสร้างพระราชวังของตนเอง จะต้องมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น เป็นการดีที่สุดที่บุคคลภายนอกจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวมิฉะนั้น จะสงสัยว่าพวกเขากำลังสอดแนมอีกฝ่ายอยู่หรือไม่ จักรพรรดิหลิวเร่เป็นคนที่มีความประพฤติดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด คนคนนี้มีความพยายามมากเลยจริงๆ เหมยกงจือกล่าวอย่างอ่อนโยน เธอรู้สึกว่าพลังแห่งธาตุทั้งห้าที่บรรจุอยู่ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีน้ำเงินสีทองนี้ มีความกลมกลืนและไหลเวียนอย่างราบรื่นอย่างยิ่ง ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่ามันคงไม่ต่างกันหากข้าทำมันเอง จักรพรรดิหลิวเร่นั้นใส่ใจกับเรื่องนี้มากจริงๆ เอาละขึ้นไปบนภูเขาแล้วมาดูกันเถอะ ขณะที่เขาพูดอย่างนั้น เขาก็จับมือเหมยกงเจอและเดินขึ้นไปบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีน้ำเงินสีทองของเขาเอง แม้ว่าภูเขาจะสร้างขึ้นทั้งโลกแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่มีถนนที่จะขึ้นไปบนภูเขาได้ ไม่ใช่ว่าจักรพรรดิหลิวเร่เพิกเฉย แต่จักรพรรดิแต่ละคนก็มีนิสัยเป็นของตัวเองดังนั้น จึงดีกว่าที่จะทำอะไรแบบนี้โดยลำพัง เมื่อก้าวไปข้างหน้าถังซานก็ยืนอยู่บนภูเขาแล้ว พลังงานอ่อนโยนแผ่ซ่านออกมาจากใต้เท้าของเขาทันใดนั้น พื้นผิวของภูเขาก็จมลงเล็กน้อย และมีขั้นบันไดปรากฏขึ้น ถังซานดึงเหมยกงจือและยืนบนขั้นบันไดนี้ พื้นผิวของบันไดนั้นเรียบและเรียบเนียน และมีพลังงานแปลกๆจางๆแพร่กระจายออกมาจากใต้เท้าของถังซาน และกระจายไปทั่วทั้งบันได ในอดีตเมื่อถังซานปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิคนอื่น เขาจะรู้สึกถึงแรงกดดันที่แตกต่างกันบนบันได การทดสอบดังกล่าวสามารถนำมาซึ่งประโยชน์ที่แตกต่างกันให้กับผู้ที่ปีนเขาได้เช่นกันในขณะนี้ เขาเริ่มสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเขาเองและแน่นอน เขาต้องเพิ่มความสามารถดังกล่าวให้กับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเขาด้วย ภาพจากชีวิตในอดีตของเขาปรากฏขึ้นในใจของเขา ในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาถังซานได้รับมรดกจากเทพสมุทรบนเกาะแห่งหนึ่งซึ่งเรียกว่าเกาะเทพสมุทร หลังจากเข้าสู่เกาะเทพสมุทรเขาจะต้องเผชิญกับการทดสอบที่ยากที่สุดจาก9ประการของเทพสมุทรซึ่งอย่างแรกก็คือการขึ้นบันได บันไดนั้นทิ้งรอยผนึกไว้ให้กับเขาเป็นอย่างมาก บันไดแต่ละระดับก็จะสร้างความกดดันต่างกัน การที่จะก้าวขึ้นไปทีละขั้น ต้องอาศัยความเพียร ความอดทนและความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ การทดสอบความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อครั้งนั้นขณะที่เขากำลังปีนบันได เขาก็ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมาก หลังจากขึ้นถึงจุดสูงสุดในรายการแล้ว เขาก็ผ่านการทดสอบอื่นๆอีกหลายรายการ โดยเฉพาะ9ประการของการทดสอบเทพสมุทร และในที่สุดก็สามารถคว้าตีศูนย์เทพสมุทรออกมาได้ และกลายเป็นเทพเจ้าขึ้นสู่อาณาจักรเทพได้สำเร็จ ในขณะนี้เขาอยากจะสร้างบันไดขึ้นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเขา และดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีไปกว่าบันไดเดิม เขาจับมือเหมยกงเจอแล้วเดินขึ้นไปทีละก้าว ทุกครั้งที่เขาเดิน จะมีก้าวใหม่ปรากฏขึ้นใต้เท้าของเขา และพลังของเขาจะถูกประทับลงไป ซึ่งก็เหมือนกับตอนที่แล้วทุกประการ แต่ละขั้นของบันไดแสดงถึงการทดสอบที่แตกต่างกัน ด้วยพลังจากผนึกสายเลือดหลายสายของเขาเอง ทำให้ไม่ใช่เรื่องยากที่ถังซานจะสามารถจำลองสภาพแวดล้อมการทดสอบครั้งแรกของเทพสมุทรได้ ขณะที่ค่อยๆปีนขึ้นภูเขาเหมยกงจือก็สัมผัสได้ถึงความกดดันบนบันไดที่มากขึ้นเรื่อยๆ แรงกดดันนี้ไม่เพียงแต่ทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทางด้านจิตใจด้วย การประเมินของเจ้าอยู่ในระดับต่ำกว่า10หรือไม่ เป็นไปได้ไหมที่จะทำได้สำเร็จเหมยกงจือก็อดไม่ได้ที่จะถามถังซาน ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า เนื่องจากข้าสามารถทำสำเร็จได้ในตอนนั้นข้าเชื่อว่าจะมีใครสักคนสามารถทำสำเร็จได้ในอนาคตยิ่งไปกว่านั้นนี่เป็นเพียงความทรงจำที่สวยงามจากชีวิตก่อนหน้านี้ของข้าส่วนว่ามีใครสามารถทำสำเร็จได้หรือไม่ มันสำคัญสำหรับเรางั้นเหรอเราจะต้องจากไปในไม่ช้าเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่อนข้างดีบางทีเราอาจจะเอามันไปในตอนนั้นก็ได้ เหมยกงจือยิ้มและพูดว่าตราบใดที่เจ้ามีความสุขก็ทำเถอะ นับตั้งแต่ที่ได้เป็นเสมือนจักรพรรดิในสายตาของเธอถังซานก็ดูสงบมากขึ้นเรื่อยๆแม้แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับจักรพรรดิเหล่านั้นเขาก็แค่มองพวกเขาในระดับสายตาเท่านั้น เขาเริ่มระมัดระวังน้อยลงกว่าเมื่อก่อนและมีอุปนิสัยที่พิเศษยิ่งขึ้น ในความเป็นจริงแม้แต่เธอเองก็ไม่สามารถแน่ใจได้ว่าตอนนี้ถังซานมีพละกำลังประเภทใด การก่อสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีน้ำเงินสีทองรวมไปถึงพระราชวังสีน้ำเงินสีทองและหอคอยแห่งชีวิตมีวัตถุประสงค์เพื่อการแต่งงานและเพื่อวัตถุประสงค์ในการฝึกฝนอย่างสันโดษก่อนที่จะขึ้นเป็นระดับจักรพรรดิ เมื่อเดินตามถังซานขึ้นภูเขาไปทีละก้าวเหมยกงจือก็รู้สึกราวกับว่านี่เป็นสิ่งที่ไม่จริง นี่คือการสร้างสถานที่ฝึกฝนของตนเองในสถานที่ที่เป็นแกนกลางที่สุดของราชสำนัก และอยู่ภายใต้ความสนใจของจักรพรรดิทุกคน แม้แต่จักรพรรดิหลิวรี่ยังทรงวางรากฐานให้กับพวกเขาด้วยพระองค์เอง เขาสงสัยว่าจักรพรรดิในอนาคตจะคิดอย่างไรถ้าหากพวกเขารู้ว่าคนที่พวกเขากำลังช่วยเหลือเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์จริงๆและผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆก็เป็นคนช่างก้าวและเย่อหยิ่งมากจนเขาทำอย่างนี้จริงๆเขาสามารถทำสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้การที่ได้อยู่กับเขาไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นเลยการกระตุ้นทางด้านจิตใจเพียงอย่างเดียวก็ทำให้เหมยกงจือคนนี้ตื่นเต้นมากอยู่แล้ว เมื่อถึง800เมตรถังซานและเหมยกงจือก็ปีนขึ้นไปประมาณ1ชั่วโมงก่อนจะถึงยอดเขาบันไดที่นำจากเชิงเขาไปสู่ยอดเขาเสร็จสมบูรณ์แล้วบันไดนี้ยาวกว่าที่เขาขึ้นเมื่อได้รับประสบการณ์การทดสอบครั้งแรกของเทพสมุทรและการทดสอบยังยากกว่าด้วยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะพิชิตยอดที่ต่ำกว่าระดับที่10ได้สำเร็จตามประสบการณ์ของเหมยคงเจอแม้กระทั่งผู้แข็งแกร่งระดับ10ก็อาจไม่สามารถขึ้นไปถึงยอดเขาได้ มีเพียงผู้แข็งแกร่งระดับ11เท่านั้นที่สามารถแน่ใจได้ตามกฎของราชสำนักมีเพียงบุคคลที่แข็งแกร่งในระดับที่9หรือต่ำกว่าเท่านั้นที่สามารถขึ้นบันไดดังกล่าวได้ ถังซานถอนหายใจยาวพร้อมกับยิ้มอย่างโล่งอก การปีนขึ้นไปจนสุดทางและสร้างขั้นบันไดทีละขั้นก็เป็นประโยชน์ต่อเขาอย่างมากเช่นกัน เขาสามารถก้าวไปทีละก้าวยืนหยัดบนพื้นรับรู้การเปลี่ยนแปลงในตัวเองอย่างเงียบๆและสืบย้อนกลับไปในชีวิตในอดีตของเขา หากเขาต้องการที่จะเป็นจักรพรรดิความยากจะเกินกว่าที่จักรพรรดิที่มีอยู่จินตนาการได้เพราะเมื่อเขากลายเป็นจักรพรรดิแล้วเขาจะเริ่มต้นเส้นทางแห่งการกลับคืนและฟื้นคืนพลังอันยิ่งใหญ่ที่เขาเคยมีเมื่อครั้งที่เป็นราชาเทพ การอยู่บนโลกนี้มาเป็นเวลานานทำให้เขาสามารถใช้ความสามารถที่ได้มาโดยการแปลงร่างปีศาจและแปลงร่างภูตวิญญาณได้เสมอ แม้ว่าตำแหน่งของเทพสมุทรยังคงอยู่แต่เขาก็ไม่สามารถใช้ความสามารถหลายอย่างของเทพสมุทรได้อีกต่อไป และพลังของระดับราชาเทพในชีวิตก่อนเป็นรากฐานที่แท้จริงสำหรับเขา โดยอาศัยประโยชน์จากการระลึกถึงการทดสอบครั้งแรกของเทพสมุทรเมื่อสักครู่ถังซานยังได้เรียกคืนความสามารถในอดีตของเขาและกระตุ้นความทรงจำของเขาและปล่อยให้ร่างกายของเขาปรับตัวเข้ากับความแข็งแกร่งในอดีตของเขาสร้างรากฐานสำหรับการฝึกฝนแบบสันโดษและก้าวข้ามภัยพิบัติสายฟ้าในเวลาต่อมาของเขา ยอดเขาไม่ว่างเปล่ามีการเตรียมวัสดุหายากหลายอย่างไว้ที่นี่แล้วนอกเหนือจากแร่ที่มีธาตุทั้งห้าแล้วยังมีวัตถุดิบบางอย่างที่ถูกส่งมาโดยเฉพาะโดยเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองเช่นลำต้นของต้นไม้สีเงินสีทองซึ่งล้วนเป็นลำต้นหลักทั้งสิ้นแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้รับมาจากการล่าสมาชิกของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินสีทองแต่ถูกทิ้งไว้หลังจากที่เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินสีทองได้ตายลงไป อาจกล่าวได้ว่าเพื่อสร้างหอคอยแห่งชีวิตในราชสำนักและหอคอยแห่งชีวิตในเมืองใหญ่ๆเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองเกือบจะเคลียร์กับคลังสินค้าของพวกเขาหมดแล้ว นี่คือความจริงใจที่แสดงออกมาโดยเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองซึ่งได้รับการยอมรับเป็นเอกฉันท์จากจักรพรรดิแห่งราชสำนักทั้งหมดทรัพยากรที่ถูกเมืองมังกรแห่งความมืดแย่งชิงไปนั้นก็ได้ถูกสู้อันโหยยึดคืนกลับไปแล้วสู้อันโหยไม่ได้ส่งทรัพยากรไปที่เมืองคิตันแต่ส่งไปที่ราชสำนักโดยขอให้ราชสำนักส่งต่อให้กับถังซานมอบชิ้นส่วนทั้งหมดที่ควรจะมอบให้กับเมืองคิตันโดยเหลือไว้เพียงซากของผู้อาวุโสอันดับที่3เท่านั้นซึ่งยังเป็นลำต้นที่หนาที่สุดตรงหน้าเขาอีกด้วยแม้ว่าลำต้นต้นไม้สีเงินสีทองในระดับราชาวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่นี้จะไม่สามารถเปรียบเทียบกับร่างกายของบรรพบุรุษต้นไม้ได้ในแง่ของระดับแต่มันก็ยังเป็นวัสดุที่ล้ำค่าอย่างยิ่งเช่นกันพลังงานชีวิตที่บรรจุอยู่ในนั้นมีมากมายอย่างยิ่งยิ่งกว่านั้นผู้อาวุโสอันดับที่3เองก็ได้รับการพัฒนามาด้วยผนึกของบรรพบุรุษต้นไม้และมีพลังชีวิตในระดับที่สูงกว่า เหมยกงเจอหันศีรษะมามองถังซานและพูดว่า เจ้าจะสร้างมันเองงั้นเหรอ เจ้าจะไม่เรียกคนของเจ้ามารวมตัวกันงั้นเหรอ ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าไม่ ข้าทำมันเองได้ อย่าลืมว่าข้าก็มีมรดกมาจากจักรพรรดิปีศาจคิตตัน เหมยคงจือกรอกตาและพูดว่า เจ้าได้ใส่ตัวเองเข้าไปในตัวตนของจินเหมียวเหรน ในตอนนี้เจ้าคงคิดว่าเจ้าเป็นจินเหมียวเหรนจริงๆใช่ไหม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ